สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาเจอกับครูออนนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยผักและผลไม้นะคะ เดี๋ยวนี้ครูออนจะพาเด็กๆท่องคำคล้องจองผลไม้นะคะ ผลไม้ไทยแสนมากมาย เร็วไวรับประทานเร็วรี่ ส้มโอแตงโมมากมี ลิ้นจี่องุ่นลำไย มะละกอทุเรียนมังคุด ละมุดเงาะสีสดใส สับปะรดมะม่วงมะไฟ ส้มแล้วอะไรบอกทีเห็นไหมคะ ผลไม้ของเมืองไทยเนี่ยแสนอร่อยแล้วก็มีมากมาย เช่นส้มโอ ทุเรียน แตงโม องุ่น ลำไย แล้วก็สับปะรด มะม่วง มะไฟ มีหลากหลายให้เลือกเลยนะคะ ผลไม้ของเมืองไทยของเรา เดี๋ยวพบกับครูโสต่อนะคะ
ค่ะแล้วก็มาพบกับครูโสนะคะ วันนี้ครูโสจะพูดถึงเรื่องประโยชน์และโทษของผักและผลไม้นะคะ เริ่มจากประโยชน์ของผลไม้ค่ะครูโสบอกว่าผลไม้ทุกชนิดเนี่ยจะมีวิตามินนะคะ แล้วก็มีแร่ธาตุหลายชนิดเลยค่ะ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ เด็กๆ ผลไม้เนี่ยช่วยในการทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยสดใสเปล่งปลั่งและที่สำคัญนะคะ ช่วยในระบบขับถ่ายอย่างเช่นนี่มะละกอสุกถ้าใครทานบ่อยๆ ก็จะทำให้ระบบขับถ่ายดีนะคะ ท้องไม่ผูกด้วยค่ะ แล้วก็ส้มเหมือนกันนะคะ มีรสเปรี้ยวอมหวานนิดๆเนี่ย มีวิตามินซีเยอะมากเลยนะคะ เมื่อทานไปแล้วเนี่ยจะทำให้วิตามินซีเนี่ยก็ไปอยู่ในร่างกายของเรา เราก็จะได้แข็งแรงนะคะเด็กๆ กล้วยก็เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำว้าหรือจะเป็นกล้วยหอมนะคะ ก็มีประโยชน์เหมือนกันเลยค่ะ แล้วถ้าเป็นโทษนะคะเด็กๆครูโสไม่มีทุเรียนมาให้เด็กๆดูนะคะ แต่ครูโสจะกล่าวถึงว่าอย่างเช่น โทษของผลไม้อย่างเช่น ทุเรียนลำไยเนี่ยขนุนด้วยนะคะ ถ้าใครทานมากไปเนี่ยมันจะมีความร้อนนะคะ อย่างเช่นทุเรียนเนี่ยกินมาก หรือนี่ลูกสีเหลืองนี่มะม่วงสุกถ้าทานมากไปก็ทำให้อ้วนนะคะ ทุเรียนลำไยมันจะมีความร้อน ถ้ากินเข้าไปเยอะๆอาจจะทำให้ร้อนในนะคะ อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่สบายได้นะคะ อันนี้คือโทษของผลไม้ แล้วก็พูดถึงประโยชน์ของผักนะคะ ผักเนี่ยก็มีวิตามินแล้วก็มีแร่ธาตุหลายชนิดนะคะที่จะเป็นต่อร่างกายของเรานะคะ ซึ่งผักเนี่ยจะมีกากใยอยู่ในตัวของผักมันนะคะ จะมีกากใยจะทำให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยเป็นปกติ แล้วก็ลดการท้องผูกด้วยค่ะ อันนี้คือประโยชน์ของผักนะคะ ส่วนโทษของมันเนี่ยจะพบจาก ถ้าใครปลูกผักแล้วเขาใช้สารเคมีเยอะๆแล้วเราล้างไม่เกลี้ยงเนี่ยมันจะปนเปื้อนมากับผักพวกนี้นะคะจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับสารเคมีจะทำให้ร่างกายของเราไม่แข็งแรงและจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนหรือว่าหมดสติได้นะคะอันนี้คือโทษของผักค่ะ ค่ะแล้วครูโสก็พูดถึงประโยชน์และโทษของผลไม้แล้วก็ประโยชน์ของผักแล้วก็โทษของผักไปแล้วนะคะเดี๋ยวครูโสจะพูดถึงผลไม้เนี่ยสามารถนำมาทำขนมได้ด้วยนะคะอย่างเช่นกล้วยน้ำว้านี่เลย ครูโสเอามาเป็นหวีเลยใช่ไหมคะ มันสามารถเอาไปทำกล้วยปิ้งได้นะคะคือเอาไปปิ้งก็คือเอาไปย่างนั่นเองหรือไปทำเป็นขนมกล้วย หรือจะเป็นขนมกล้วยบวชชีเคยทานไหมคะเอาละเดี๋ยวครูโสจะไปสาธิตการทำกล้วยบวชชีให้เด็กๆดูกันนะคะพร้อมหรือยังคะไปดูกันเลยค่ะ การทำกล้วยบวชชีนะคะมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะอันดับแรกเลยก็ต้องมีกล้วยนะคะกล้วย ก็คือกล้วยน้ำว้าแล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ตามมาด้วย กะทินะคะเด็กๆกะทิ แล้วก็จะมีเกลือค่ะนิดหน่อยนะคะนี่คืออุปกรณ์ในการทำกล้วยบวชชีค่ะ ค่ะมาทำกันเลยนะคะเริ่มแรกเลยพอครูโสตั้งไฟนะคะเด็กๆครูโสก็จะเอากะทิใส่ลงไปในหม้อนะคะ อันนี้ได้ยินเสียงว่า เดี๋ยวมันกะทิจะต้องเดือดนะคะเด็กๆ ใส่กะทิลงไป เดี๋ยวเราให้กะทิเดือดก่อนนะคะ ค่ะพอกะทิเดือดแล้วนะคะครูโสก็จะเอาน้ำตาลปี๊บลงไปใส่ในหม้อค่ะ เดี๋ยวให้น้ำตาลปี๊บกับกะทิละลายก่อนนะคะ พอน้ำตาลกับกะทิเข้าที่นะคะเด็กๆครูโสก็จะเอากล้วยที่หั่นไว้นะคะใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ แล้วก็เคี่ยวให้มันเดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ชิมรสแล้วก็ใส่เกลือค่ะเด็กๆ กล้วยบวชชีใกล้จะเสร็จแล้วนะคะครูโสก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงเพื่อจะให้มันได้ความเค็มนิดหน่อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สนะคะก็จะสุกแล้วค่ะเด็กๆเสร็จแล้วค่ะเด็กๆกล้วยบวชชีน่ารับประทานไหมคะครูโสชิมแล้วอร่อยมากเลยค่ะ เด็กๆได้ดูครูโสสาธิตการทำกล้วยบวชชีไปแล้วนะคะ หวังว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องเคยทานบ้างแน่ๆเลยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะซื้อหรือทำให้เด็กๆทานนะคะ แล้ววันนี้นะคะในหน่วยผักและผลไม้ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ หวังว่าเด็กๆคงจะรู้จักผักมากขึ้น รู้จักผลไม้มากขึ้น แล้วที่สำคัญต้องทานผักและผลไม้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายของเราค่ะ แล้ววันนี้ครูโสขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ